เอาอะยังไงมันก็ต้องเอาอะช็อตนี้ป่ะไม่ได้ไม่ได้ เด็กมันจะต้องเติบโต เราจะหาเรื่องทำอะไรปกติปกติอะมันมันยาก เราต้องทำอะไรที่มันพิเรนมา เราต้องทำอะไรที่มันพิเรนเด็กโอ้แล้วเติมปุ๊บเข้าปั๊บปุ๊บโคตรไวเลยนะครับผมอย่างที่บอกกันว่าสำหรับแพ็คนี้นะครับในหนึ่งแพ็คเนี่ยถ้าเราเติมทั้งหมดแล้วแล้วเราเอา gem ไปใช้ไม่ได้เอา gem ไปขายนะเราต้องตามล่าหาประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย ต่อแพ็คนะครับอันนี้คือหัก Forge Gem และหัก Limited O ไปแล้วนะครับอันเนี้ยเราต้องกดผสมอ่ะให้ได้ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับแต่วันนี้เราจะซื้อทั้งหมดสามแพ็คนะครับเราจะตามล่าหา สองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย Forge Gem ซึ่งเราบอกว่าเราจะได้ เอ็กซ์ เจ็ด มาทั้งหมดเก้าเม็ดแค่เรากดติด เอ็กซ์ เก้า กระโดดไปสองเม็ดบอกเลยว่ากำไรอื้ออ่ามีความฝันนะบอกไว้ก่อนนะมีหวังนะมีหวังนะไปว่าเรารู้สึกว่าเราห่างหายจากการเหงาไปเยอะแล้วเราไม่มีอะไรทำเราเหงาแล้วเราลืมแล้วเราได้ Leap Gem และ Arc Gem ด้วยนะครับ Leap Gem Arc Gem อ่ะแพ็คที่ผ่านมาดีมากเลยนะเอาจริงห้าหมื่นเราได้อันเนี้ยสิบอันสิบอันนี่เหมือนพันหนึ่งพันหนึ่งนี่มูลค่าเกือบเกือบสองแสน Forge Gem เลยนะครับเราอย่าดูถูกจริงๆเราอย่าดูถูกเรื่องเรื่องเรื่อง Leap Gem นะเราได้ Leap Gem มาหกหมื่นเลยนะครับ Leap Gem หกหมื่นถามว่ามูลค่าเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่รีบร้อนเราซื้ออันเนี้ยอันเนี้ยอันละสองพันเราซื้อได้ยี่สิบใบคือสี่หมื่นสี่หมื่น Leap Gem เนี่ยอันเนี้ยเราได้มายี่สิบใบยี่สิบใบคูณเก้าพันมูลค่าแสนแปดเลยนะไม่ใช่มูลค่าเกือบพันบาทแค่แค่เราเอา Leap Gem มาจริงๆอ่ะถ้าในจังหวะที่แม่งจังหวะของที่เราได้ใช้จริงๆอ่ะแม่งคุ้มแล้วแพ็คเมื่อกี้กูกำไรแล้วได้ Leap Gem มาคือกูกำไรแล้วแต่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 ต้องบอกไว้ก่อนว่าวงเล็บนะครับว่าไอไอการคุ้มแบบเนี้ยมันมันเพิ่งมารอบนี้แหละเพิ่งเพิ่งเห็นรอบนี้แหละที่แม่งคุ้มแบบคุ้มไอสองอันเนี้ยคุ้มมากมากๆเลยผมใช้คำว่าคุ้มแบบมากๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาเราอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่าแล้วเมื่อกี้เราต้องตามหาทั้งหมดกี่ gem นะสองแสนอะไรนะสองแสนสามหมื่นสี่พัน Forge Gem โอเคสองสามสี่เก้าศูนย์ศูนย์นี่ตามล่าหาสองแสนกว่า Forge Gem ครับผมกับการกด Extreme ครับผมไม่รู้ว่ามันจะคุ้มผมก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอกมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับเราจะเหมือนเดิมเลยก็คือเราจะกดเราจะเก็บที่ขายได้ทั้งหมดไว้เราจะไม่กดแบบจนหมดนะเพราะว่าถ้ากดจนหมดอ่ะผมมองว่ามันมันเจ๊งนะมันมันน่าจะเจ๊งนะครับเราจะกดแล้วเก็บไว้อันนี้อาจจะดีดเจ็ดสักสองสามเม็ดอะไรเงี้ยหกสิบเม็ดดีดสักสองสามเม็ดนี่ก็ได้ประมาณสามสี่หมื่นแล้วถือว่าช่วยได้เยอะแล้วเราก็ลุยกันเลยครับดอกแรก
ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมที่ราคาถูก เติมง่ายปลอดภัย และต้องรวดเร็วด้วย วันนี้เราขอแนะนำ Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมระบบอัตโนมัติบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกแบบเยอะจัดๆและที่สำคัญถ้ามีปัญหาติดต่อแอดมินดูแลบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมใส่โค้ด VRVS เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมด้วยนะ รออะไรล่ะ ไปเติมกันเลย Pay to Win Top Up จ้า
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
กูขอสามเม็ด ขอสามเม็ดตาคู่เก้าเก้า ขอสามเม็ดอันเนี้ยเด้งไปสิบสอง แจ่มว้าว หนึ่งสอง ไป วิเชียมันแจ้งยากจัดเลย น่าจะโดนว่ะ ไอ้ยี่ดอกเมื่อกี้ เฮ้ยผมคิดไปแล้วว่าถ้าผมได้สักสามสี่เม็ดได้ก็อย่างน้อยก็แปดหมื่นนะ ที่ผมคิดอะหกเจ็ดหมื่นเนี่ยนะสี่เม็ดที่มันได้เม็ดเดียวชิบหายแล้วโอ้โหถ้ากดหกสิบได้เม็ดเดียวได้ แล้วกูกดกูกดหกหกเม็ดขึ้นขึ้นแปดนี่กูจะได้ก็ หมดหวังแล้วทีนี้ ใครจะไปรู้อาจจะเด้งขึ้นสามเม็ดก็ได้อาจจะไปรู้หนึ่งสอง สามเม็ดปั๊บ ไอ้เชี่ยแสดงว่ากูดวงซวย ช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้แม่ง มึงกูกดหกสิบเม็ดพ่อมึงมึงเด้งกูเม็ดเดียวนี่กูกดสามสิบเม็ดเด้งมาสาม ถามจริง เชี่ยว ผมว่ามันแปลกๆแปลกถ้าเมื่อกี้แม่งดูเดือดเจ็ดสักสามสี่เม็ดคือเราเก็บกำไรอื้อผมว่าเริ่มมีการเก็บแบบสนุกสนานเฮฮาเลยนะเอาตรงๆนะ โอ้ผมว่ามันช็อตเมื่อกี้มันดวงมันดวงเน่าเกินไปว่ะอันนี้อันนี้คือ Extreme ที่เราขายได้นะครับ ผมว่าของจริงมันอยู่ที่เนี่ยขอโดดเก้าแม่งเม็ดหนึ่งอ่ะเม็ดหนึ่งพอเห็นพอเห็นอะลางๆถ้าเม็ดหนึ่งอะพอเห็นลางๆแต่ถ้าไม่ไม่ติดสักเม็ดหนึ่งก็ ก็ก็ไม่มีแล้วไม่ลางไม่เลิงไม่แรงอะไรแล้ว ว่าโดนน่าจะโดนหลายร้อยอยู่นะครับ หนึ่งสอง สาม ลาบกล้วยไอ้เหี้ย ตามสภาพอาจารย์อย่าไปอย่าไปกดเล่นนะอย่าไปกดเล่นนะพี่เลนนะเราเนี่ยอย่าไป ไอ้เหี้ย เราอย่าไปพิเรนนะบอกไว้ก่อนนี่เขาเรียกว่าพิเรนนะ สองแสนสามหมื่นสี่พันในวันนี้ เอ็กห้าก่อนเลยสิบเอ็ดเมตรครับ ลบกับหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับ เรายังต้องตามทุนอีกสองแสนหนึ่งหมื่นห้า เอ็กหกครับปั๊บ ลบกับสี่หมื่นเก้าพันครับ ตามอีกแสนหก ฮึบ ฮะ เฮ้ยกูได้เจ็ดมาแปดเม็ดเลยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยได้กำไรจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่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 กูว่าน่าจะมีอะไรต้องมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวก่อน ก่อนนะ โอเค X ในนี้ยังอยู่ครบอันนี้คือที่เรากดเมื่อกี้เลยนะก็คือกดสดๆเมื่อกี้นะ สองแสนสามเลยนะไอ้ตอง สองสามสี่เก้าศูนย์ศูนย์ ว่าเพราะว่าแพ็คหนึ่งเราต้องได้ประมาณเจ็ดหมื่นแปดเอาเอาคิดใหม่แพ็คหนึ่งเราได้เจ็ดหมื่นแปด คูณเราซื้อมาสามแพ็คเราต้องได้สามสองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยถูก ถูก เริ่มใหม่จาก เอ็กซ์ ห้าก่อนปึ๊บโอเคลบกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง โอเคแล้วสองหนึ่งเจ็ด เก้า ต่อไปไปที่ เอ็กซ์ หก ปึ๊บสิบเมตร อ่ะลบสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ปึ๊บ ตามล่าอีกแสนเจ็ดหมื่นสามพันปึ๊บ อ่ะ เอ็กซ์ เจ็ด ใจเย็นๆต้องใจเย็นลบหนึ่งสามห้าหนึ่งเก้าห้า เฮ้ย หมื่นเจ็ด กำไรว่ะ ไอ้ที่กำไรได้ไงวะตอนแรกผมอะเอาจริงๆนะเอาจริงๆผมพูดจากใจจริงนะกูกดเนี่ยอยากได้เจมมาใช้ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากคือคือกำไรอะมันได้เอาสนุกผมพูดตรงผมกดเพื่อเอาอยากสนุกเว้ย กำไรได้ไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยงงว่ะ เหี้ยงงจริงนะสรุปแล้วเราได้กำไรมาห้าหมื่นห้าพัน กว่านะครับ อืมผมว่ากำไรก็คือการที่ผมกดกด เอ็กซ์ หก กระโดด เอ็กซ์ แปด ถึงสามเม็ดผมว่าดอกนั้นแหละคือกำไรเว้ยสุดท้ายนี่อูฟูฟวยวัวฟวยเอาเวฟวยว่าฟวยวีบูบีโบฟัด